ผมไม่ต้องเร่งนะ
อ่าไม่ต้องเล่นกับบอกเลยเนี่ยว่าใส่ไอ้เขาทำไรบอกเลยที่ว่า
ผมจีเลยอยากจะเออไม่
อ่าอ่าเอาจีแล้วแต่
ไม่ต้องเร่งนะ
เอาแล้วไม่ต้องแรงแต่ว่า อ่าปันปื้อมันปันปื้อบอกมาเลย
อ๋อนี่ผมผมผมบอกกูสร้างแล้ว
กับ
ทีนี้พอบอกบอกอ่าพอรุ่นแล้ว
กับ
พอร่างก็บอกแล้ว
อ่า บอกว่าปันปื้อ
ว่าไอ้ปรับปรุงอาทิตย์แต่ว่ายา
กับว่าตอนนั้นมันเป็นลุ่มเป็นบ่อเลยนะ
เออ
ตอนทีนี้บอกไปนานแล้วใช่ไหมครับ
บอกนั่นแกได้เลยนี่
แต่ทีนี้ยังไม่มีปันปันปื้อแล้วเลยบอกเลยบอกตามที่บอกผม
บอกของจังก็บอกแล้ว
อ่า
บอกแล้วกูสร้างก็บอกแล้วรุ่นก็บอกแล้วกูสร้างบอกแล้ว
อ่า
นี่บอกแล้ว
ว่าเนี่ยไปไปป่าไปเลยตรงไหนเลยไปป่าไป เดินมาก็ได้ที่รถรุ่นมารุ่นมา
เออ
วายเขามาป้าใช่ไหม
ป่าปานี่เป็นเล่นี่นี่
บอกเลยเวลาหน้าฝนมันปืนก็บอกไปเลยบอกไปเลย
เออนั่นนะไอ้ไอ้ตรงนี้ไม่ปลาไม่มี
มานี่ตรงนี้ตรงนี้เอานี่ตรงนี้ใหญ่ๆนี่นี่เอ็นจัดเจนนี่อันนี้เพราะว่าเคยบอกไปนานแล้วกันแต่ว่านุ่นเนียนเขามีเขามีงบที่ไว้ทำนุ่มไม่แล้วไอ้นั่นจ่ายไอ้นั่นเราโลจ่ายแต่ว่าคือเราบอกเราบอกให้ก่อนไงว่าเขาจะมีงบว่าทำหลัดไหมแต่ว่าเนี่ยนี่ก็บอกไปแล้วว่าปันปื้อ
ตรงนี้บอกตรงนี้ตรงนี้ ไม่ไม่ใช่เราไม่รองบคือแบบปลา แต่ปลาเพราะว่าพอ ตรงนี้การตรงนี้
อ่า
ผมปกคนตกมาลำบาก ใช่ไหม
อืม
พอมีงานรบไปลำบากใช่ไหมพอคนเก้ได้ใช่ไหม
อ่ายาวไปเลยไปกันนั้นขี้ไล่ไปเลยไปยาวไปเลย
ลำบากเออยารถเลย ยารถเลยใช่ไหมพอ
อ่า
คนคนลำบากนะ
อ่า
เอ็นใช่ไหม
อ่าเนี่ยนี่
เกี่ยวกับปลาล่ะยายาถอยก็มีไม่มีใช่ไหม
มีมีมีเขาสั่งมาแล้วมีเนี่ยไอ้ไส้ไปนี่ อืม
นี่เอาอีกทีได้ไหม อ่านี่กันไหม
มันเป็นระเบิดนี่ของเขตเทศบาลเป็น
เออนี่กะจีใช่ไหมนี่กันเลย
จีเป็นนะ
เออมันเลยตรงนี้สิ
ทีนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปเก็บไว้อีกกันเดี๋ยว บอกไปเลยบอกนาฝนมันปั่นปืนก็บอกไปเลย เดี๋ยวอมหลกซาแป๊บ เอา
เลยรถกี้
อืม
โอ้น่าคนลำบากนี่น่าคนใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวผมกี้รถกระบะได้ยังลำบากนี่จะเป็นรุ่นโบนี่เลย
นู่นตรงนู้นเลยนักนู่นตรงกลางนู่นเลย
นี่แต่เล่นี่ผมบอกตายแล้วนี่เล่นี่
อืม อืม
นี่ตามนี่เลย
แล้วตอนบอกกันเขาว่าปื้อบอกกันเลย
ก็ว่าที่ก็ไปทำไม
เออแล้วมาไม่
ไม่ไม่ไปมาที่
อืม
เกิดไอ้โจมใช่ไหมนี่เลย
กับไอ้ปลาไปก่อนนี่นะอืม
เออปลาพูดปลาได้นี่ก็ได้ปลา
นี่กับมันกัน
ไอ้ติ้งก็บอกเลยไอ้ติ้ง บอยติ้งเลยนะบอยติ้งก็บอก เล่ เล่
อืม
เล่ เมื่อกี้กับบาลำบากนี่